สวัสดีค่ะ มาค่ะทุกคน ปาหาเพื่อนกินข้าว ตอนนี้เป็นเวลาตี 4ค่ะ ปากำลัง เตรียมโตไปหา เก็บผักนะคะ ปั่นจักรยานเล่นรับอากาศ สบายๆ ยามเช้าตรู่ ซึ่งไม่มีจราจรและผู้คน อันนี้เป็น ตำส้ม ที่ปาเฮ็ดไว้ เมื่อวานนี้ตอนบ่ายนะคะ ปาได้ ข้อความหาลูกแล้วค่ะ เพราะว่า ลูกสาวไปทำงานเนาะ เขา ทำงานอยู่ในตัวเมืองที่ใกล้ร้าน ไทยนะคะ แล้วที่นี่ ปาเลยบอกว่าซื้อข้าวเหนียวมาให้แม่แหน่เด้อ แล้วที่นี่ ซื้อข้าวเหนียวมาโลนึงนะคะ เขาได้แป้งข้าวเหนียวมาให้ปา3ถุง สงสัยอันแป้งข้าวเหนียวนั้นประมาณ400กรัมนะคะ เขาก็เลยซื้อมา3ถุง เพราะ ปากกะตำส้ม แล้วก็เอาใส่ถุงไว้รอเพื่อที่จะให้มันเข้าเครื่องเนาะค่ะ กะว่าจะกินกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวมาแล้วก็แช่น้ำนิดนึง แล้วก็ จะได้กินกับส้มตำ แล้วทีนี้ได้แป้งข้าวเหนียวมาค่ะเพราะว่าเอ้าคือเอาแป้งข้าวเหนียวคือบ่ซื้อข้าวเหนียว อ๋อทำไมถึงข้าวเหนียวเหรอฉันก็นึกว่าแป้งข้าวเหนียว บ่ได้เขียนว่าจังซั่นปะวะ กันเลย นะคะแป้งข้าวเหนียวเฮงได้ล่ะ เอาไปเฮ็ดบัวลอยตัวค่ะบัดเนี้ย เฮ็ดขนมมก กับบัวลอยเท่านั้นแล้ว ก็เลยสิได้กินกับอันนี้ค่ะกับเส้น กว่าจะได้เทคตั้งหลายเทค กดกล้องแล้วก็เว้าเลยมันแบบว่าเอ้ยไม่เอาเอาใหม่ดีกว่า กดเทื่อที่สองขนตาเข้าตา <coughs> กว่าจะได้คลิปนะคะลางเทื่อ ไม่ชอบคำพูดตัวเองก็มี บ่เป็นเทคเดียวผ่านนะคะ วันนี้ช่วงนี้เป็นเวลาตี 4ค่ะตี 4ดีหรือยัง โอ้ตี 4 5 นาที กินตำส้มมาตี 4แล้วเนี่ยเพราะเขาบ่ได้มันมาค่ะปากเลย บ่ได้กินแล้วก็ปากอะ ไปนอนดีกว่า นอนจนถึงตอนนี้นะคะ จนถึงตี 3เลย ช้อนอยู่ในเครื่องอะ แล้วก็ตามตำส้มเนี่ย เข้าเครื่องดีปานยังค่ะ กินเสร็จแล้วก็จะออกเดินทาง ปั่นจักรยาน ลาบคั่วค่ะ ข้าวปุ้นก็เฮ็ดไว้ ทุกอย่างทำไว้ตั้งแต่เมื่อวาน กะว่าจะกินเมื่อวานนี่แหละ พอไม่ได้ข้าวเหนียวมาก็เลย พริกทอด ด้วยความเคยชินเนาะค่ะ ที่ปาตื่นแต่เช้าเนาะ มันก็เลยถึงเวลาแล้วมันก็เลยตื่น ถึงแม้จะไม่ไปทำงาน อาหารเผ็ดแต่เช้าเลยนะคะ ฟ้าก็เป็นใจ ฟ้าก็สว่าง หรือเป็นนำฟ้า เฮาก็เลยนึกตื่นนะคะ เรานอนนานด้วยแหละ นอนมันก็มีกำหนดนอนมันเนาะ ร่างกายคนเรา นอนมันก็รู้จักอิ่ม รู้จักนอนอิ่มนอนเต็ม หัวหอยเชอรี่ค่ะ วันหน้าจะได้ทำแกงอ่อมใส่ใบชะพลู สดชื่น ตื่นใหม่ก็ซื่นค่ะ ตื่นใหม่ๆก็สดชื่น สายสักหน่อยก็ง่วงนอน บ่รู้จะอยากกินหยังไหมคะ อยากกินอะไรก็ต้องทำเอง มันก็เลยไม่รู้สึก อยากจะกินอะไร เป็นบางช่วงค่ะ บางช่วงก็ ไปเลื่อนเห็น เมนู ก็ได้ไอเดีย แต่อยู่เมืองไทยนะคะอยากกินอย่างเนี่ย ไปเดินดูเลย เลือกซื้อ ไม่ต้องคิดเลย แต่อยู่นี่ต้องคิด แล้วก็ลงมือทำ อาหารเอง เฮ็ดกาแฟไว้ค่ะ โอ้โห กินเผ็ดแล้วไปกินร้อนอีกแล้ว อีกจักหน่อยพุ่นล่ะค่ะ ประมาณตี 4:40 ถึงจะปั่นจักรยานออกไป สิได้กวนน้องหมาตื่นอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรหรอก เขาไม่มีเวียกอะไร บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง เอานอนไปในตะกร้ารถ ก็สิเย็นๆ แหน่จักหน่อย แต่ก็ห่มผ้าให้ ในตะกร้ารถ เอาไปพอเป็นหมู่ค่ะ พอได้มีหมู่ปากหมู่เว้า เฒ่ามาเฮ็ดจั่งใดน้อ หมาตัวนี้ หมาตัวนี้เขาอายุหลายเด้อค่ะ หมายถึงโตปานนี่เฒ่ามาเฮ็ดจั่งใด <laughs> แก่มาเนี่ย เพราะน้องหมานี่เขาก็มีอายุของเขาเนาะ แต่ว่าจักไผสิไปก่อนไผเด้อบัดนี้ <laughs> ชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ ย้านแต่หมาไปก่อนแต่ ถ้าปกติตามจริงก็หมาล่ะค่ะ เขาก็อายุสั้นกว่าคนเฮาเนาะ แจ้งสว่าง ตี 3 ปะตื่นมาสว่างละ ปีนี้บ่ได้ปลูกผักจักต้นเลยค่ะปา มีแต่สะระแหน่ที่เกิดมาในกระถางเก่า อยู่เมืองไทยนะคะ 6 ทุ่มตี 1ก็แวะร้านตำส้มนะคะ ร้านตำส้มเขาขายยามมื้อคืนนำนะคะ สำหรับคนที่แบบว่า ออกหากินตอนกลางคืนเนาะ ออกหากินอาหารเนี่ยแหละค่ะ ออกหากินหาเที่ยว เขาขายกลางคืนก็ขายดีนะ เพราะว่ากลางคืนเนี่ย ร้านก็จะไม่มีหลายร้านใช่ไหม คือจะกินตำส้มแบบปลาร้าแบบ original บ้านๆนะคะ เห็นพี่ตุ๊กซ่า แวะกินที่ร้านหนึ่ง บอกว่าส้มตำ original ปลาร้า ปลาร้าแบบบ้านๆ อยากกินร้านแบบนั้นค่ะ <laughs> ซุมื้อนี้มีแต่ปลาร้าปรุงเนาะ ปลาก็ตำปลาร้าปรุงเหมือนกัน มีปลาร้าชนิดหนึ่งที่ขายอยู่ในต่างประเทศเป็นปลาร้าปลากระดี ซึ่งมันก็บ่แม่นรสชาติที่แบบเราเคยกินมาแต่น้อยนะคะ อิ่มแล้วค่ะ เช้านี้กินหนักมาก หัวหอย หัวบักใหญ่เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ไปหาหมูกินเนาะ น้ำตาไหล มื้อหน้ามากินข้าวนำกันใหม่เนาะค่ะ ไม่รู้จะกินเมนูอะไรเลย ลางเทื่อก็แบบกินขนมปังเลย เพราะว่า เพราะว่าเมื่อยทำมาแล้วเนาะ ลางเทื่อเฮาก็แบบว่า กินคนเดียวกินอะไรง่ายๆ ถ้านัดกับเพื่อนเนี่ย แล้วก็จะอยากหาเมนูนั่นนี่ทำให้เพื่อนกิน กิน กินจอยกัน คนไทยเจอกันก็ทำอาหาร แต่ละคนก็เอาเมนูนู่นนั่นนี่มา บางคนเขาก็ไม่ชอบทำอาหารเนาะ บางคนก็แบบทำไม่เก่งก็เอาผลไม้เอาอะไร เอาขนมเค้กมา คนไทยสังสรรค์กันเนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เผ็ดมากเลย จะกินกาแฟยังไงเนี่ย บายค่ะ ปาไปเก็บผักก่อน บรรยากาศดีมากเลย อีกสัก 20 นาทีจะเดินทางนะ ตี 4:40 ประมาณนั้นนะคะเนาะ บ๊ายบายค่ะ